คำทำนายจากเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันกำลังแสดงผลอยู่ในตอนนี้ ย้อนกลับไปนัดแรกของพรีเมียร์ลีกเป็นเกมที่นิวคาสเซิลเปิดบ้านถล่มแอสตันวิลล่าด้วยสกอร์ 5-1 ซึ่งถือเป็นการเปิดฤดูกาลที่ย่ำแย่ของผู้มาเยือน เพียงแต่เรื่องนี้มีหนึ่งคนที่ไม่เห็นด้วย และนั่นมาจากปากของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ซึ่งได้ถูกนักข่าวภาคสนามก่อนเกมแมนยูลงแข่งนัดแรกถามคำถามหลังเกมพรีเมียร์ลีกผ่านสัปดาห์แรกไปว่าทีมไหนที่คุณคิดว่าน่าสนใจมากที่สุดในฤดูกาลนี้ ซึ่งคำตอบของป๋าเฟอร์กี้พาให้ทุกคนถึงกับงุนงง โดยเขากล่าวว่าผมได้ดูเกมที่นิวคาสเซิลเล่นกับแอสตันวิลล่าผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผลการแข่งขันมันจะเป็นแบบนั้น พูดตามตรงนะแอสตันวิลล่าเป็นทีมที่เล่นฟุตบอลได้อย่างยอดเยี่ยม ผมประหลาดใจกับประตูที่พวกเขาเสีย มันคือการเสียประตูที่ย่ำแย่ แต่ในความคิดของผม ผู้จัดการทีมแอสตันวิลล่าทำทีมออกมาได้ดี เชื่อว่าถึงตอนนี้คงไม่มีใครสงสัยแล้วว่าทำไมเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันถึงคิดแบบนั้น เพราะตอนนี้แอสตันวิลล่าของอูไนกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แถมยังล้มทีมแมนซิตี้และอาร์เซนอลสองผู้ท้าชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อีกด้วย